ไม่
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน พ้อกันคือเก่ากับช่องบ่าวแมนพี่น้อง ไดมอนด์ ไดมอนด์
สบายดี
เว้านำหน่อยแม่
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงก่อน สบายดี
หัน ป้าลุง หันมาพี้ หันมาพี้
หันมาหาบ่าวพี้
ไปไสน่ะ
พี้หันมาบ่าวพี้
มาใกล้ๆ
เอาว่าใหม่ ว่าใหม่
นี่สิไปไส สิไปไส
หาหน่อไม้จ้ะ
ป้า ป้า ป้า
หาหน่อไม้จ้ะ
มึงสิตกขุมละหั่นนะ เอา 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 เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ ฮะ
เสียม
เสียม เออ เออ ตกเลย ตก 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 ไป ไป หาสิไปไสมื้อนี้
ไม่
ฮะ
ไม่
หาหน่อไม้
โดยค่ะ ได้
หาหน่อไม้ไปเฮ็ดหยัง
ไม่ เสียม
หาหน่อไม้ไปเฮ็ดหยัง
แกง ไม่เสียม
พ้อกับน้องไดมอนด์ หยังเลย
ฮ้อนแดดเด้
ฮ้อนแดดอยู่บ่
โดยค่ะ
อยากกินอยู่บ่ขนม บ่อยาก บ่
แม่นบ่อยากขนมบ่
บ่อยาก อยากได้หยังซะ
หาอยากได้หยัง บ่
บ่
หาอยากได้หยัง มึงดู หักอันนะ สักทียังไม่งานเลย
งัว งัวตำ
บ่
โอ้โห
ตำ หาไม้ค่ะ
ไป นักเลงน้อย ไป ไป
มาไว้ มาไว้
หาหน่อไม้แถวนาเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่เนี่ยไปไกล
หาหน่อไม้ปลูกเนี่ยนี่แหละ หน่อไม้บงกอเดียวนี่แหละพี่น้อง
แถวห้วย เฮ็ดห้วยมัน เขาว่ามันกำลังออกนะ
บ่นะ สบายดีพี่น้อง มาหาหน่อไม้ หน่อไม้บงปลูกเนี่ยพี่น้อง
ไปไป พี่ พี่ พี่
ไปทำเหมือนมาเอาหรือว่าดังหัวจะใช่ดิ
โดดน้ำมัน โดดน้ำ
ไป ไป ไป
โดดลงสิเฮ็ด
ก็ได้แจมันน่ะ
หน่อไม้บ่ได้ช้า หน่อไม้ หน่อไม้
ไปอย่างเร็วๆ ไดมอนด์ แนมหน้าแนมหลังอยู่หมอนี่
มันใส่นะ ไปเตะข้ากระตานะ
เอา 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 เอา
มึงเขาไปยังเกาะ มา มาสะอชน
อยากแลดน้ำบ่
นั่น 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 ยืนอยู่เลย นั่น นั่น
โอ้ เขียวคักอีหลีต้น
โอ้ย
หญ้า
ทับหมองหนึ่ง ไปหมองหนึ่ง
ตลอดถ้าแม่ซับนี่พี่น้องเอ้ย
มึงสิ
ซับหน่อไม้ เอา
ใต้ตะเลิน
เอาแต่ปลาย
บ่ว่าติ
ได้แล้วหน่อหนึ่งไดมอน
สบายดีพี่น้อง
เอาอีกด้วยไปดีป้าลุง หมอนี่
โมอย่างอย่างลงไปน้ำเจ้าโอ้โห
ง่าย มันเลยลงน้องได้
น่ะน่ะน่ะ มุชไปยัง เอา
โอ้หลายหน่อถ้วย
อย่าเล่น
โอ้สามีเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เออว่าบ่ได้มาสอบมันนะแม่ แบบว่าตัดให้มันเอาง่ายตัดอันตัวมันฉี่ออกมานี่ เอาผ้าโค้งมาซีนซีนหลี
คืออยู่ไหนแท้
เฮ้ย เพื่อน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 
ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวกงามใส่หมวกงาม
หมดจังรอ โธ่มาสมอง
นี่ทำไม่วางนี่
อุ้ยลาสิหาหน่อไม้อีกบ่อุ้ยยาย ยันตกตาย ตก
เขามายืนวางนี่มันจะมาแดดเร็ว
เข้าไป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 
เออนี่แหละ
ยืนบุกเวกอยู่อุ้ย
หลายอยู่นะ
ยืนอยู่นี่ พาลบนี่
โอ
ใช่ใช่หูใส
้ หลายหน่อยดิพายปูแม่
พอบักได้
ก็ไผ่ตัวนี้นะ
ตัว
แม่นเบิด ยังว่า
โอ้
หน่อไม้สีแดงทองบ่
บ่
เอานี่
เอาสิบักเอา
โอ้ยเอาเนี่ย
ค้นค้น
เอากอเดียวก็สิพอแกงเลยเหลือเซาสามหน่อพี่น้องเอ้ย โอ้แม่งาดต่อ
จำเจ็บ
อยู่ในผมทำบ่เห็นมัน
ไง ปีไง
ใช่เลย
ไป ปีใช้แล้วปีโอ้จะใช้อันน่ะ
ใช่ไหมนะ อันใหญ่บ่
เออสองขังตากู
บางนี้ไปหาได้หลายปะนะ
จากแล้ว
เอามึงเขาว่ามก
มกกะแม่ผู้มกเข้ามาบ่ทัน
ยังป่ะ
เออก้อนน่ะก็เป็นเพื่อน
อย่าติ้งอย่าติ้ง หน่อไม้สีแทงท้องนี่
สกิปดีดี
โดดน้ำบ่อยากโดดน้ำบ่ อยากโดดน้ำบ่
เบ้
ใช้เบะนะ
แม่ แม่
แม่ไผ กินบ่มักตาล
กินหน่อยได้นี่
ใช่แล้วมันบักตาล
มาอย่างเงี้ยซะ
มันบักพร้าว
เป้า
พ่อบ่
พออยู่สะพอแกงแล้ว
ล่างบังลูก เราจะอ่านอะไรลูก
หาหก
ยังหาหกเลยค่ะ
ก้อนน่ะก็มีสองอัน
น่าจะสองอัน
ฮะ
เอาตัวสองอันมาก่อน
เอาตัวนี้บ่คือเอาตัวพุ่น
เอาตัวพุ่นแหละ
พอมึงหันมันก็ง่ายตัว
ป้าเหรอ
เอาตัวนี้แล้ว
เอาตัวนี้แหละ
มันเป็นอีก
ไปแล้วเอา
แค่นี้
ลงมาแต่นาทีหน้าจึงสิมาส่อง
แต่เถอะเนาะ
เอาตัวแต่หือนี่
ยอดยอดบางอย่าง
เนาะเดี๋ยวพูดบังก่อน พูดบังก่อน
ทำไมแต่คือบ่แม่นนะ
ดินมันแตกซื่อๆบ่
เออคันแม่นเห็นเอาตัวนี้ออกก็เห็นแหละ
นี่น่ะ
แม่นบ่ โอ้นางขาวพี่น้อง
บ่ได้แท้
เด้เอิ้นเป็นตะปูด
มาหาหน่อไม้อีกสิ
เด้ขาวๆเนาะคือมือเถอะวะ
มืดบ่ฮะ
เห็นแล้ว
มาซับจุบจิบจุบจิบเอาเลย
เอามันทับขางเฮาพี่น้อง
กระตาหน่อไม้
อ๋อถ้าได้เต็มตาแล้ว เต็มตาแล้วน้องไดมอนด์นี่ มาพี่มาพี่ยางว่าใช้อยู่นี่แล้ว นักจะบอก
จื้อแน่
ถือแน่ถือโลด นี่ เอ้า
แม่คือกระตาความเอาขึ้นนะแม่
เก็บเก็บ
เก็บแม่
แน่บ่านี่ แน่เหียแล้ว เก็บใส่นะแม่
น้
ใช้น้ำฮะ มาเบิ่งดู มาพี่พี่ มามาใช้หมอใครนี่ นี่ใช้
ตายหน่อไม้ปักคือเพื่อน้ำ
มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
เก็บแต่แม่หน่อไม้นะ
น้
ไม่ใช่น้ำนะ
อันจะให้ปลายมันอันนั้นปลายมันแดกมือขัน
โอ้นี่นี่นี่แมงนี่นอนนี่
นี่จะกล้องว่า
นี่มิ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ค่ะยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้น
ยกขึ้น
ยกสองเบื้อง
สองเบื้องสองเบื้อง
สองเบื้องไม่ใหญ่
โอ้
เก่งเก่งเก่ง
เก่งอะไร
ได้ถึงได้ป่ะแม่
เออ
เมื่อยอยู่บ่ เมื่อยบ่ เห็นยังจะเมื่อยนะ
หาไม่บ่
ยังก็ตาหลุดหน่อยตายังในน้องอีนายวานอยู่
จักได้มาบาบอยู่
กินนี่บ่ขนม กินขนมหยัง ฮะ
บางครั้งจะกินขนมหยังบ่าวถามนะ กินขนมหยังก็กินค่ะ
กินเขียบกุ้งบ่
แม่
แม่น
โอ้
ปักมือ เช้าเมื่อยก็มันฮ้อน
หายาวผมมันใหญ่
อุ้ยไข่มุนกับปันใด
ก็เอาน้อยแท้
มันแก่
ถ้าไปหาอายุวัดตื่ม
มันบ่เป็นมันบ่ปง
มันบ่มีเด็ดมันเด้ ดูความเต้นอะไร
หากดไปโลเล่ได้แบบ
เป็นดีเจดู
เอาแหละมอนอ่ะ
โอ้
เต้น
อ่ะเต้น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 
แน่
แล้ว
ฟีใจมาเลย
เมื่อยแล้วค่ะ
เมื่อยแล้ว
เอาไปไหม
โอ้ยปานไหนกินขนม
เดี๋ยวเอาเต้นเต้น
เต้นดู
เต้น
โอ้ ยังน่ะโอ้ยอายหัดกล้องเต้นก็ได้ เต้นดูโห
เต้น
เออโอ้ย
เอาเพลงไหมจ้ะ
จักคืน
เต้น
มาโทษถาเต้นมาโทษ ไปไป
ไปไป จะไปเก็บผักกระแยงเปล่า
โอ้
เต้นเต้น
เต้นดู
เต้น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 
ขามหนาวฮะ
เต้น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 อยากไปเต้นนะ
เอ็ดนะแม่ แบมือ โอ้
เต้นเต้น ถูก ไม่ไปกดเต้น
หลังจากที่หาหน่อไม้แล้วก็ลงให้หน้ามาเก็บฝักขะแยง
เต้นเต้น
หอมขนาดพี่น้องเอ้ย
เปิดเพลงให้หมอหมอนเต้น
ฟ้าก็ขนาดช่วงร้ายมันก็สิเต้น
เต้นม่อนหมอ
ขะแยงเนาะโอ้ยงัวอยากกิน
นี่แต่ตอมันลายกว่า
ใส่จากผักขะแยงอยู่บ่ใส่ผักขะแยงนะเก็บให้เบิ่งดู
เต้
ชี้ดูใส่ผักขะแยงนะ บ่ในขี้ดินเอาในขี้ดิน ตัวใดผักขะแยงนะ นี่ใส่
เอาไปสู่แม่ตัวแกงเด้อ
ใส่ผักขะแยงนะชี้ดูนี่แถวนี้ บ่แม่น นี่ใส่ เก็บดูเก็บดูหูจักผักขะแยงอยู่บ่ หูจักสิให้พันกีบ
เก็บให้บ่าวเบิ่งไว้ไว้
เก็บนะแม่บ่อยากได้เงินบ่พันกีบ โอ้ยโลกหมูเอาไปหมอนี่ โธ่ได้แบะแล้วอุ้มเมื่ออุ้มเมื่ออุ้มเอา
อุ้มเอา
อุ้มเอาเมื่อ
อุ้มเอาเมื่อไว้อุ้มเอา
อุ้มเอานี่
อุ้มเอา
อ๋อโธ่อุ้มแบะละบาดนี่ ไปไป อย่ามันซนได้มันซนได้ ไปปามันปามัน แบะเขาเจ้า อยากได้บ่แบะนะ บ่ อยากได้บ่ ก่อนดีๆไปขอเอาไป ไปขอเจ้าของเราเด้อ มาไปขอไป
นี่ยางมาขอน้ำเผา
พุ่นพุ่น ไปเอา ไปหน่อยไหม ไป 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 ไปหน่อยไหม ตัวสิอยากได้บ่ ไป ว่าแนวใด
อยากอาย
ว่าแนวใด ว่าแนวใดก็
ก็ไปเลี้ยงเอาเฮ้ย
ขอเอา ขอเอา
ฮะ ขอแบ่ แล้วให้โตไปเลี้ยงเอาเด้อ
เอาจักโต เอาจักโต เอาจักโตแหละ
ขอเฒ่าด้วยเฒ่า ขอแบ่แน่
แบ่แน่
เฒ่าเอ้ย
ได้เด้อ
เอ้ย
ขอแบะหมอนี่ โอ้ ขอฮอดแบะ
แล้วเฒ่าอะไปเลี้ยงเอา
โอ้
ขอแบะ ไปเลี้ยงเอา
หมากยมหวาน มาเอากับพ่อแกงอะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เนี่ย
เอากอเดียว
กอเดียว ไปไป มาวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี นบน้ำ